ลูก สระอี มี อยู่เขียนในรูปแบบของอะไรครับนี่อะไรลูก double E ปรบมือให้มาตุ้มหน่อย หรือ E ตัวเดียว มันเป็น E และเป็น A ได้ไหมลูก เป็น A ก็ได้นะครับ ทีนี้ วันนี้จะเสนอ ตัวใหม่นะครูทรายนะ โอเค วันนี้จะเสนอสระภาษาอังกฤษตัวที่สาม ตัว I ตัว I นะครับ I นี่เป็นสระไอไม้มะลาย หรือไม้ม้วนก็แล้วแต่ อ้าวครูทราย เขียนสิสระไอมันเนี่ยอยู่ในรูปแบบ อะไรครูทรายเขียนห้อยตรงนี้ก็ได้ เป็นสระอีโอเคปรบมือให้หน่อยใส่สระอีให้เด็กหน่อยเด็กนำเสนอแล้ว โอเค เป็นสระอี เป็นสระอีก็เขียนเป็นตัวไอตัวเดียวครูทราย ไอตัวเดียว โอเคเป็นไอเล็กก็ได้โอเค ทีนี้ มันมีอีกรูปหนึ่งไหมที่พอเคยเห็น เช่นเราเขียนจังหวัดเชียงใหม่ใหม่นี่มันมีตัวอะไรมาผสมกันลูก ตัวอะไร ไม่ ที่ภาษาอังกฤษนี่ตัว I กับตัวอะไรลูกผสมไหม มันอยู่ในรูป AI ครูทรายแตกออกมา อยู่ในรูปแบบของ AI นะครับ เป็นเสียงออกเสียงสระไออันนี้ก็ออกสระไอเป็นสระอี นะด้วย นะ มีอีกไหมครับเจออีกไหม
Ice.
I C E I คือตัวนี้ น้ำแข็งใช่ไหมครับ ถ้าน้ำแข็งก็คือ ขึ้นต้นเลยเป็นทั้งพยัญชนะต้นและเป็นทั้ง สระ แปลกไหมลูกแปลกนะ มีตัว ที่ออกเสียงไอนะ โอเค A I I โดดโดดและ Y นะครับเป็นสระไอไม้มาลายกับไม้ม้วน อ้าวเช่น Thailand ฮัลโหลอ้าวเช่น Thailand เอาสะกดเร็วเร็วเร็วประเทศไทย T H A I ถูกต้องครับ นี่เข้าตัวนี้ เข้าแล้ว เอา A I ตัวไม่ใส่นี้มาใส่ Thailand L A N D โอเค Thailand เห็นไหมครับ คุณทรายขีดขีดทีละคำไทยแล้วก็ Thailand Thailand โอเค ขีด โอเค นี่ครับ เอา AI มาใส่ อ่านว่าเป็นเสียงสระไอ ออกเสียงสระไอทันทีใช่ไหมลูก วันนี้ให้ลูกนำรูปแบบสระภาษาอังกฤษที่ออกเสียงไอไปใส่พยัญชนะตั้งแต่ A ถึง Z ลองดู ก็จะเกิดคำศัพท์ใหม่ที่มีความหมาย หรือไม่มีความหมายก็เป็นชื่อเฉพาะนะครูทรายนะ เขียนเป็นชื่อคนสัตว์สิ่งของ เขียนชื่อสถานที่ต่างๆ ตามป้ายจราจรที่เรานั่งรถไปนี่ เช่นบ้านคำใหญ่ โอ้โหคำใหญ่เราก็หาสิ เอาตัวไหนใส่ ใช่ไหมครับ นี่แหละ ชื่อเฉพาะหรือเป็นใส่แล้วมีความหมายใส่พยัญชนะต้น ใส่สระเข้าไป และใส่ตัวสะกด เข้าใจไหมครับ แล้วมันเข้ากับคำศัพท์พื้นฐานแต่ละชั้นตรงไหนบ้างนี่เราก็จะได้คำศัพท์ง่ายๆ เพิ่มเติมขึ้นมานะครับ ซ้ำตัวนี้ A E I O U ย้ำทวนแล้วก็มาเพิ่มใหม่ วันพรุ่งนี้เรามานำเสนอเรื่องของสระอูใช่ไหมครับสระอโอเคสระอค่อยไปสระอูสระอูได้ทั้งสระอูสระอนะ พรุ่งนี้วันนี้เอาสระไอก่อน ไปจดลงในสมุดบันทึก การนำเสนอภาษาอังกฤษของผอวันละคำสองคำก็แล้วแต่ ไปจดบันทึกลงนะลูกนะ เป็นการขับเคลื่อนตรงนี้ ไหนเข้าใจแล้วครับ ยกมือครับ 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 โอเค สมุดของผอมาเปล่าลูก เอามาทุกวัน เมื่อวานจดยกลงยังครับ เดี๋ยวผอจะตรวจวันศุกร์นี้นะครับ วันศุกร์ผอเรียกตรวจ ให้ครูประจำชั้น เก็บรวบรวมแล้วดูสกรีนมาก่อน แล้วส่งผอนะครับ วันศุกร์นี้นะ ขอดู โอเคครับ เชิญแยกย้ายขึ้นชั้นเรียนครับ